EXIM Bank สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ภายใต้การดูแลของกระทรวงการคลัง เปิดดำเนินงานอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการส่งออก การนำเข้า และการลงทุนของผู้ประกอบการไทย ด้วยการให้เงินทุนหมุนเวียน สินเชื่อโครงการลงทุน บริการประกันการส่งออกและลงทุน และบริการอื่นๆ อย่างครบวงจร เพื่อให้ผู้ประกอบการไทย กล้าเริ่มต้นและขยายธุรกิจการค้าและการลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ สถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไป และวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า EXIM Bank ทำหน้าที่ผู้กล้า ทำหน้าที่รับความเสี่ยงมากกว่า ให้กำเนิดอุตสาหกรรมใหม่สู่อนาคตและหนุนทุนไทยไปสยายปีกในต่างแดน ดำเนินภารกิจซ่อม สร้าง เสริม สานพลัง การพัฒนาภาคอุตสาหกรรม ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตลอดซัพพลายเชนอย่างยั่งยืน และยืนหยัดเคียงข้างผู้ประกอบการไทยที่มีฝันให้กล้าปรับตัว และพัฒนาธุรกิจให้เติบโตไปด้วยกันกับสังคมและสิ่งแวดล้อม ในบทบาทธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทย เราเชี่ยวชาญมองเห็นโอกาสและเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย EXIM Bank จึงกล้าประกาศนโยบาย Net Zero Maker ส่งเสริมการสร้างเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว กล้าสนับสนุนการลงทุนที่นำไปสู่การสร้างอุตสาหกรรมใหม่ อาทิ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมสีเขียว ดิจิทัล และสุขภาพ หรือ Green Digital Health พร้อมช่วยกระตุ้นการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงตามเมกะเทรนด์โลก และกล้าพัฒนาผู้ประกอบการไทยในซัพพลายเชนการส่งออก ให้เชื่อมโยงกับซัพพลายเชนของโลก ช่วยให้ธุรกิจทุกขนาดเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างประสบความสำเร็จ โดยร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ EXIM Bank สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศ พร้อมด้วยสำนักงานผู้แทนในต่างประเทศ ดำเนินงานภายใต้ความมุ่งมั่นเดียวกัน คือ กล้าพัฒนาเพื่อคนไทย เพื่อสร้างโลกวันพรุ่งนี้ให้น่าอยู่และดีกว่าเดิม EXIM Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทย